ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ผมเข้าป่าเพื่อที่จะไปติดตาม เอาสิ่งของบางอย่างของผมกลับคืนมานะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยรอบที่แล้วนู้นน่ะถูกโจรป่ากับลุงผมขาวที่ร่วมมือกันทำร้ายผมนะ ได้เอาสิ่งของบางอย่างของผมไป ซึ่งเป็นของที่ผมเอาไว้เคารพบูชา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งทางอาจารย์เนี่ยเขาได้ให้ผมไว้ตั้งนานแล้วนะ ก็ถูกโจรป่ากับลุงผมขาวเนี่ยเอาไปหมดเลย รอบนั้นนะแล้วก็ผมโดนทำร้ายด้วย ทีนี้ผมก็จะมาติดตามเอาคืนนะครับ เพื่อที่มาทวงของของผมครับงั้นเราไม่รอช้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมก็เดินมา ถึงใกล้ถึงสถานที่ที่ผมถูกลอบทำร้ายตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ ลุงผมขาวกับโจรป่านะที่ร่วมมือกันทำร้ายผมนะครับ ก็ได้เอาสิ่งของบางอย่างของผมไป คือเป็นสิ่งของที่ผมเอาไว้เคารพนับถือบูชา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ไปไหนมาไหน ก็ผมก็จะ ถือติดตัวพกติดตัวตลอดเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งของที่ท่านอาจารย์เขาให้ผมมานะครับ นี่ผมเข้าป่าผมก็มีอาวุธมีดนะครับ อาวุธมีด มีหนังสติ๊กมาด้วย ไว้เพื่อป้องกันตัวนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตามเอาของผมคืนก็ไม่รู้ว่าจะเจอไอ้โจรป่าทั้งสองคนนั้นหรือเปล่านะครับ รวมถึงลุงผมขาวด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่กันทางไหนกัน แต่ในละแวกแถวป่าแถวเนี้ยส่วนมากก็มักจะทั้งสองจะอาศัยอยู่ในถิ่นแถวเนี้ยนะมันก็คอยดักเอาผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาทางที่ไม่มีทางสู้เจอสิ่งของที่มีค่ามันก็เอาไปนะครับวันนี้ผมก็จะมาทวงเอาของผมคืนนะครับ ป่าที่นี้ก็ค่อนข้างที่มองดูแบบโปร่งๆโล่งๆนะครับ พักหลังนี่ผมได้ข่าวว่าโจรป่าสองคนเนี่ย มันไปคอยดักปล้นเขาอยู่ท้ายหมู่บ้านด้วยนะ ก็ ถ้าปราบมันได้ก็ดีนะผมว่าผมได้ข่าวว่ามันเนี่ยมันเก่งทางวิชาอาคมด้วยนะมันไปเรียนมากับอาจารย์ดำนะ ก็มักจะที่จะมีโจร ก็ ไปเข้าร่วมด้วย พวกโจรป่านะ ช่องทางนี้เป็นช่องทางเดิน ลอง โล่งๆเหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางของมันด้วยหรือเปล่าเพราะมันจะได้มันอาศัยเส้นทางในสัญจรไปมานะ แต่รอบนี้ผมมานี่ ผมก็ไม่ได้เกรงกลัวพวกมันแล้วนะ ตั้งแต่รอบที่แล้วละ เสียท่ามัน ไม่คิดว่าลุงผมขาวนี่ จะไปร่วมมือ กับโจรป่านะ หลังนี้ถ้าผมเจอตัวนี่ผมก็จะไม่ช่วยเหลือแล้วนะลุงผมขาวเนี่ย ทำผมเจ็บมากเลย มองดูน่าจะเป็นเนี่ยช่องทางของมันเนี่ยนะ เป็นร่องยาวไปนู่นเลย น่าจะเป็นเส้นทางที่มันอาศัยผ่านไปผ่านมานะ ใช่เลยอ่ะ มองดูแล้วเนี่ย ป่าด้านหลังนี่เลย นี่เลยนะครับเป็นเส้นทางเดินเลยนะ ผมรู้แล้วแหละว่ามันมาจากทางเส้นทางไหน นี่นะครับเป็นเส้นทางที่ พวกโจรเนี่ยน่าจะใช้เส้นทางนี้นะผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวผมจะดักซุ่มเอาตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเส้นทางของมัน มันใช้เส้นทางนี้นะที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเพื่อเข้าสู่หมู่บ้านนะ หรือเป็นทางท้ายหมู่บ้านนะที่มันมาคอยแอบ ดักปล้นเขานะ ผมว่าเดี๋ยวผมหาสถานที่ คอยดักซุ่มมันนะถ้าเจอตัวมันผ่านมาแล้วผมจะ คอยดูสังเกตแล้วผมก็จะเข้าไปชาร์จเพื่อที่จะเอาของผมคืนนะ ผมหาที่อยู่นะ ตอนนี้ผมก็ได้ ซุ่ม ฟังเสียงอยู่ตรงแถวนี้นะ เผื่อว่ามันจะเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะ เพราะรอบที่แล้วผมก็โดนอยู่แถวนี้แหละ ที่มันรอบทำร้ายผมนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียง ใครนะเดินไปเดินไปเดินมา เหมือนคล้ายๆผมได้ยินเสียงใครเดินไปเดินมาอยู่นะได้ยินเสียงมาจากทางด้านนู้นนะ ผมจะรอดูมันจะโผล่มาหรือเปล่า ผมว่าผมได้ยินเสียงมันคุย มีคนคุยกันนะทางนู้นนะ เห็นไหมพี่มันเดินวนเวียนอยู่นะ ผมว่าน่าจะใช่แล้วนั่นนะ ครับชัดเลยนะนั่นนะครับสองคนเลยนะครับ โจรป่าสองคนเลยนะ แต่ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นลุงผมขาวเลยนะ ไม่รู้ว่าลุงผมขาวนี่ไปอยู่ทางไหนแล้วนะหรือว่าโดนมันฆ่าทิ้งนี่ยังก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ผมสังเกตว่ามันอยู่กันสองคนนะ เดี๋ยวสังเกตดูก่อนนะครับ ชัดเลยนะพี่นี่ผมเห็นมันเดินไปผ่านไปมานะ ใช่แล้วครับนั่นนะครับ ผมเห็นเป้ผมมาแล้วนะครับนั่นนะมันถือเป้นั่นของผมเลยนะ เป็นเป้ของผมที่มันเอาของผมไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะมันที่มันไปกับที่มันเอาของผมไปกับลุงผมขาวอะนะ ที่มันลอบทำร้ายผมอะ ใช่เลยครับนั่นเป้ผมนะ เป็นเป้ที่ผมสะพายมาวันนั้นอะ ข้างในอะมันมีสิ่งของบางอย่างที่ผมเคารพนับถือนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของที่ผมต้องการนั้นยังอยู่ในเป้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะต้องหาอุบาย ล่อมันให้ได้นะ ผมมีของมาติดมือผมมาด้วยนะเนี่ย มันเป็นพวกน้ำพวกขนมนะ ว่าไอ้พวกโจรพวกเนี้ยมันเห็นของ พวกเนี้ยมันก็จะต้องการเอาไปกินเอาไปใช้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง ออกอุบายมีเล่ห์เหลี่ยมกับมันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปประชันชิดคุยกับมันนะ เฮ้ย
เฮ้ย 来来
นี่เหมือนอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเรียกมันได้เลย
ด่ามึงด่าวัว พูดเหรอ
โห
ลุงผมข่าวไปไหน
快说呀，都是对买哇！给มันได้เลย
เดี๋ยวเอาขึ้นไอ้พวกเนาะ
快说呀，都是对买哇呢。
ตอนนี้ผมกำลังถามหาลุงผมขาวนะมันบอกว่ามันฆ่าทิ้งไปนะคือมันแก่แล้วมันใช้งานไม่ได้มันบอก เนี่ยผมบอก
给说什么嘞？
อย่างงี้ชุดที่กูตายแล้ว
说了一到位没呀？เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ กูมาตามหาลุงผมขาวพวกมึงเอาลุงผมขาวไปไว้ทางไหน
耶，都是的买，快说呀！么么那嘞，小三个。
ผมตามหาถามถึงหาลุงผมขาวนะ มันสองคนนะ มันมีท่าทาง ลุกลี้ลุกลนนะ เพื่อที่จะต่อสู้กับผมนะแต่ผมไม่กลัวนะในมือนี้ผมมีมีดอยู่นะที่ป้องกันตัวมันก็ไม่กล้าเข้าหาผมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเนี่ย ล็อกล่อมันนะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับผมเพราะว่าในน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเล่าตอนหลังจบนะ
เฮ้ยบาลี
ที่มาเอาแต่เชือกเชือกก็อ่ะ ตอนนี้ มันขอของกินจากผมนะ ซึ่งมันเห็นผมถือ น้ำกับนม มีพวกขนมติดมือมาด้วย มันบอกขอกินได้ไหม มันบอกมันอยากกินนะ มันบอกว่าถ้าขอกินไงผมก็ให้กินได้นะ แต่ถ้าจะมาดักปล้นดักจี้กันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกต้อง เดี๋ยว
มินโลสนะกิปแล้ว เก็บอะไรกี่
ครับ ผมก็มีมีดติดมือนะถ้ามันเข้ามาหาผมผมก็เอามีดตรงนี้ฟันมันเลยนะครับ มันขอของกินของผมนะบอกว่า เนี่ยมาเอาไปเชยดาวโอ้โหมารวยเชยท้องออกมาอย่างพี่อังเด้อ
เออ โลโลนั่นแหละ
ที่พูดนั้นที่เลี้ยงเกียร์เข้าคนแหละ
มันนั่นแหละเชื่อ
มันบอกแกแล้วนะมันไม่มีประโยชน์แล้วมันบอกมันโยนทิ้งไปแล้ว ผมว่ามันน่าจะฆ่าลุงทิ้งไปเลยนะ โอเคครับพี่ๆคือในสิ่งของที่ผมติดมือมาเนี่ยผมแอบวางยาสลบไปด้วยนะฮะ ถ้าเกิดมันเอาไปกินนะผมว่ามันต้องเด็ดเสร็จของผมทั้งคู่เลยนะเพื่อที่ผมจะเอาของในเป้ผมคืนนะแต่ผมจะเอาสิ่งของเนี้ยไปวางไว้ให้มันนะ มันไม่ ที่มาเอาแต่ชนะที่นอเช้าใจอย่ามาเลี้ยงเกี้ยงเพี้ยนอะไร
เก็บอะไรกี่อ่ะเก็บละ
เดี๋ยวผมเอาของวางไว้ตรงนี้นะเพื่อมันมาหยิบกินเองนะ
ใช่
เออ มาเอา ครับพี่ๆครับคือของที่ผมถือติดมือมาด้วยนะผมแอบใส่ยา สลบมันด้วยนะ คือว่าถ้ามันเอาไปกินมันจะได้สลบ แล้วผมก็จะได้ไปค้นเอาของผมคืนนะ ตอนนี้ของมันวางไว้อยู่กับพื้นเลยนะ ไม่รู้ว่ามัน ลังเลมันยังไม่มาหยิบนะ อยากจะกินพวกมึงก็มาหยิบเอาไปเลยนะที่มาเอาแต่ลิชูดิอีช้างเนาะ
ยาวเหรอ ใช่
เอาไปเลยมึงอยากได้มึงก็เอาไป
ไม่กินไม่ไว้ใจใคร กินแล้วกูหิว
บางคนมันเอา ของที่ผมติดมือมันก็เอาไปกินแล้วนะ มึงอยากกินมึงก็กินไปเลยกินดีๆดิ
ใช่
มึงหิวมึงก็กินไป ตอนนี้มันหยิบเอาน้ำเอาขนมผมไปกินแล้วนะ พี่ ซึ่งมันยังไม่รู้นะว่าข้างในผมแอบใส่ยาไว้เนี่ย
โอ้ยมา
มึงอย่าเดินเข้ามาหากูนะมึงเข้ามานึกเอามีดฟันมึงเลยนะ ตั้งแต่รอบที่แล้วพวกมึงรอบทำร้ายกูกับลุงผมข่าวทิ้งแล้ว ตอนนี้ ผมก็รอดูอาการมันนะ มันไปไม่ผมต้องเสือมันโดนยาผมนะ
เฮ้ยมึงเอาอะไรเพื่อนกูกิน
กูไม่ได้เอาอะไรมันมึงจะเอาไง
มึงเอาอะไรเพื่อนกูกิน เฮ้ยตื่นตื่นตื่นเฮ้ยมึงตื่นดิ เฮ้ย
มันโดนยาวางยานะ มึงจะเอาไงมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงมาเอามีดฟันให้มึงมา ไปเถอะพี่ เดี๋ยวมันไม่สู้มันไปแล้วนะ นี่มันไปนู่นนะ มันเห็นเพื่อนมันโดนวางยานะ นี่พี่ ผมแอบใส่ยาให้มันกินนะมันสลบไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปดูเอาของที่เป้ที่ ตอนที่มันสลบนี่ผมต้องรีบค้นเอาของผมคืนนะเดี๋ยวเผื่อมันจะตื่นขึ้นมานะ ไม่รู้มันยังอยู่ในเป้นี่หรือเปล่านะเดี๋ยวหรือค้นดูก่อนนะครับ มันไปเอาของใครมาไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย ของอะไรวะของ กูไปอยู่ไหนวะเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนวะ โอ้ยพี่โชคดีนะผมยังเจอนะ นี่ครับผมยังได้เจ็ดของผมคืนแล้วนะ โชคดีมากครับนี่ครับ นี่ ผมได้ของผมคืนแล้วนะครับนี่พี่ นี่นะครับ เป็นไข่หินนะที่ พระอาจารย์เขาให้ผมมานี่ครับผมได้ของผมคืนแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ผมต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะแต่ผมจะต้องเอากลับก่อนนะแต่ไอ้โจรป่าคนนี้เดี๋ยวฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวผมจะต้อง มันแบกหรือผมต้องแบกกลับไปไฟทางนู้นนะไปเอาเชือกมัดมันไว้ มันบอกว่าเดี๋ยวไอ้เพื่อนมันนะ มันวิ่งไปทางนู้นแล้วนะ เพื่อนมันวิ่งไปทางนู้นแล้ว มันบอกว่ามันจะวิ่งกลับไปตามอาจารย์ดำนะ เดี๋ยวผมก่อนที่เพื่อนมันจะมานี่ผมกลับก่อนนะพี่เดี๋ยวผมจะ แบกเอาไอ้นี่ไปด้วย เดี๋ยวผมจะพาไอ้โจรป่านี่ออกไปด้วยนะพี่ๆ จะเอาไปมัดไว้ข้างนอกด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อไอ้เพื่อนมันกลับมาช่วยมันมันจะไปตามอาจารย์ดำมาด้วยนะ ครับนั่งรอตรงนั้นนะ ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาเชือกมัดมันไว้ ตอนนี้มันตลบตรงนี้ นี่นะ ผมเอาเชือกมาวัดผมแบกมา ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมแบกมาไว้ตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาเชือกมัดไว้ตรงนี้ก่อนที่มันจะฟื้นและตื่นขึ้นมา ผมจะปล่อยให้มันอดข้าวอดน้ำอยู่ตรงนี้นะก็ หลอกล่อเพื่อนมันออกมาช่วยเหลือมันนะ เดี๋ยวมันบอกว่าเพื่อนมันจะไปตามอาจารย์ของมันมานะอาจารย์มันก็คือชื่ออาจารย์ดำนะ ที่มันเรียน ไปเรียนเวทมนต์มาด้วยอ่ะคือเป็นมนต์ดำ ทางด้านลบอ่ะนะ มันไปเรียนมา เดี๋ยวผมจะเอาเชือกเนี่ยมัด เพื่อนไว้ตรงนี้แล้วผมจะแอบซุ่มรอให้เพื่อนมาช่วยนะ นี่นะครับสายการเป็นโจรนะครับ โดนบ้างแล้วเป็นยังไง คือผม เอาแอบเอายา ใส่ไว้ในขวดน้ำขนม มันกินเข้าไปมันก็ เกิด สลบไปเลยนะ เป็นยานอนหลับก็พี่ๆเดี๋ยวมันก็ฟื้น ก่อนที่มันจะฟื้นนี่นะผมเอาเชือกมัดมือมัดอะไรไว้ก่อนนะ รอให้เพื่อนมันกลับมาช่วยมันนะไม่รู้เพื่อนมันจะย้อนกลับมาช่วยหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆอ่ะคือเพื่อนมันอ่ะตะโกนบอกว่า เดี๋ยวมันจะไปตามอาจารย์ดำมันมาช่วยนะ เดี๋ยวผมก็มัดเพื่อนไว้ตรงนี้นะ สิ่งของที่ ผมต้องการผมก็ได้คืนมาแล้วนะ นี่นะครับ เป็นไข่หินที่อาจารย์เขาให้ผมมา นานแล้วนะครับผมก็ไปไหนมาไหนผมก็พกติดตัวเพื่อป้องกันตัวแล้วก็ความปลอดภัยคลาดแคล้วการเดินทางนะครับ นี่ครับรอบที่แล้วมันรอบที่แล้วเนี่ยมันร่วมมือกับลุงผมขาวเนี่ยมันเอาของผมไปหมดเลยนะสิ่งที่ผมต้องการคืนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะแถมยังได้ตัวมาด้วยนะ ผมก็เลยมัดเอาเชือกมัดไว้ตรงนี้แหละ รอให้เพื่อนมันกลับมาช่วยถ้าเพื่อนกลับมาช่วยงานนี้ผมจะรวบเอาให้หมดได้สองคนเลยนะ ไม่จะต้องไปเป็นภาระของใครอีกนะเพราะไอ้โจรพวกเนี้ยอยู่ไปก็ลก ครับเนี่ยโจรพวกเนี้ยอยู่ไปก็เป็นรบกวนเขานะ เดี๋ยวผมก็รอเพื่อนมาช่วยถ้าเพื่อนมาช่วยนะผมจะจัดการให้ได้ทั้งสองคนเลยนะครับ งั้น ผมขอปิดคลิป ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะรอซุ่มดักเพื่อนมา ถ้าพี่ๆคนไหนชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ